สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่าน ก็มาพบกับช่องนำโชค Channel เช่นเคยนะคะ กับวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด เดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกหก ก็มาเจอกับแนวทางหวยฮานอย เอ่อ เช่นเคยค่ะ ก็นำเสนอเป็นเพียงแนวทาง ไม่ได้ชักชวนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ ก็ชมเพื่อความบันเทิง ถ้าชอบก็กดไลค์ ไม่ชอบก็ผ่านค่ะ ก็มาลุ้นตัวเลขกันนะคะ ไม่ได้เจอกันประมาณ ห้าถึงหก วันเนาะ ก็คิดถึงเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกท่านค่ะ ก็ติดภารกิจการทำงาน ก็ไม่ได้เข้าไปเยี่ยมเพื่อนๆ พี่ๆ เลย ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้ก็มาพบกันวันแรกหลังจากห่างหายกันไปนาน ก็สบายดีทุกท่านนะคะ ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงทั้ง ทั้งร้อนทั้งหนาว แล้วก็อยู่ต่างจังหวัดก็ฝนตก ก็รักษาดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ไปลุ้นตัวเลขกันค่ะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ ก่อนจะลงทุน อ่า ก็มีสติก่อนทุกครั้งก่อนลงทุน เพราะการลงทุนมีความเสี่ยงค่ะ ทางแอดก็ไม่รู้ว่าตัวเลขจะเข้าไหม ก็ให้ชมเพื่อความบันเทิงนะคะ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ